สวัสดีค่ะผู้เรียนทุกๆท่าน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกของการเรียนกันแล้วนะคะ ในฐานะผู้สอนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เรียนจะได้รับประโยชน์ และสามารถนำเอาไปใช้ในชีวิตการทำงานและการใช้ชีวิตในประจำวันได้ บทเรียนนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการแนะนำตัว หน้าที่ตำแหน่งรับผิดชอบคำศัพท์เกี่ยวกับหน่วยงาน โครงสร้างของหน่วยงาน และรวมไปถึงการพูดคุยเรื่องทั่วไปในที่ทำงานค่ะตอนที่หนึ่ง การแนะนำตัว Introduce yourself สำหรับในสถานการณ์นี้นะคะ ก็อยากจะให้ผู้เรียนลองสมมุติตัวเองนะคะ ในวันทำงานวันแรก วันที่เราไปรายงานตัวทำงาน เราจะทำยังไงดี เราจะใช้ภาษาอังกฤษยังไงดี เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานที่เราไปพบเจอใหม่ๆ เรามาเรียนรู้ประโยคที่สามารถนำไปใช้ในวันแรกกันนะคะ อยากจะขอให้ผู้เรียนฟังประโยค แล้วก็ฝึกพูดตามไปพร้อมๆกันค่ะ ประโยคสำหรับการทำงานวันแรก อย่างเช่น Please allow me to introduce myself. My name is Christine Halligan. Please allow me to introduce myself. My name is Christine Halligan. หรือถ้าเราจะไม่พูดว่า Please allow me เราสามารถพูดได้อีกหนึ่งประโยค อย่างเช่น May I introduce myself? May I introduce myself? ซึ่งมีความหมายเหมือนกันก็คือ ขออนุญาตแนะนำตัว สำหรับการตอบรับ เราสามารถพูดว่า It's a pleasure to meet you. It's a pleasure to meet you. แต่ถ้าเราไม่พูดประโยคนี้ เราสามารถพูดว่า It's nice to meet you. It's good to meet you. เก็บความรู้เกี่ยวกับการจับมือ shake hand สำหรับประเทศในฝั่งตะวันตกไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษ ประเทศอเมริกา การจับมือถือว่าเป็นมารยาทในการทักทายอย่างหนึ่ง บางทีเราไปเจอฝรั่ง ไปเจอชาวต่างชาติ เราไม่แน่ใจว่าเราจะจับมือยังไงดีนะคะ การจับมือที่ถูกต้องก็คือยื่นมือขวาออกไป ใช้มือขวานะคะทุกคน ใช้มือขวาในการยื่นมือออกไป เวลาเราจับมือให้จับแบบกระชับ ไม่ต้องจับแบบหลวมๆนะคะ ให้จับมือแบบกระชับ ทิ้งระยะเวลาไว้สักประมาณ ห้า วินาที แล้วในขณะที่เราจับมือนั้นนะคะ ให้ยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มแย้มแจ่มใสให้กับผู้ที่เราทักทายนะคะ สร้างความเป็นกันเอง สร้างความประทับใจตั้งแต่วันแรกที่เราพบค่ะค่ะสำหรับประโยคที่เราใช้แนะนำเพื่อนร่วมงานที่เพิ่งมาใหม่ ในกรณีถ้าเราเป็นคนที่เราทำงานอยู่ในออฟฟิศมาก่อนแล้วนะคะ ก็จะมีอยู่ สี่ ประโยคที่อยากจะให้ผู้เรียนฝึกพูดตาม เช่น ประโยคแรกนะคะ I like you to meet everybody. I like you to meet everybody. ฉันอยากจะแนะนำคุณให้รู้จักกับทุกๆคน There is someone I like you to meet. There is someone I like you to meet. มีคนคนหนึ่งที่ฉันอยากจะแนะนำให้รู้จัก Let me introduce you to all the people in our department. Let me introduce you to all the people in our department. เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักกับทุกๆคนในแผนกของเรา Welcome to our office. Welcome to our office. ยินดีต้อนรับสู่สำนักงานของเรา เรามาดูประโยคบทสนทนาในจากสถานการณ์จำลองกันค่ะ
Good morning. You must be our new staff. Well, my name is Tantawan.
Yes, hello. Today is my first day. My name is Thomas.
It's nice to meet you, Mister Thomas.
Thank you, คุณทานตะวัน It's pleasure to meet you too.
Do you want me to show you around the place?
Could you? That would be very nice.
Absolutely. I'll be glad to show you around. This way, please.
จากบทบาทสมมุติ เราจะได้ยินคำว่า You must be our new staff. You must be our new staff. Staff ในที่นี้หมายถึงพนักงาน คนงาน ลูกจ้าง อีกหนึ่งสำนวนนะคะจากบทสนทนา To show someone around. To show someone around เป็นสำนวนที่เราใช้บ่อยเมื่อต้องการพาบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจจะเป็นพนักงานใหม่ อาจจะเป็นแขกของบริษัท ชมดูรอบๆสถานที่ ในบทสนทนา หมายถึง ให้ฉันพาเธอเดินดูรอบๆบริษัทนะ ให้ฉันพาเธอเดินดูรอบๆบริษัทนะ นอกจากนี้ let me show you let me show you ยังใช้ได้ในความหมายว่าให้ฉันบอกเธอ หรือให้ฉันพาเธอเช่นเดียวกันค่ะ
Excuse me, could you show me the administration office?
Sure, are you new here?
Yes, I joined as administration officer. I need to meet the admin manager.
Well, it's good I run into you here. I am Christine, admin manager.
Really? Nice to meet you, Miss Christine. My name is Thomas.
Nice to meet you, Mister Thomas. Welcome to our company.
จากบทสนทนานะคะ จะได้ยินคำว่า run into run into run into ในที่นี้หมายถึงการพบกันโดยบังเอิญ อีกหนึ่งคำถาม ประเภทนี้เป็นคำถามเชิงขอร้องให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ โดยขึ้นต้นคำว่า could เช่น could you show me could you show me
To shake or not to shake จับหรือไม่จับมือ
In the United States and many Western countries, it is considered polite for people to shake hands when they meet. In the past, men mostly shook hands, but today it is common for both men and women to do this.
ในสหรัฐอเมริกาและอีกหลายประเทศในแถบตะวันตก การจับมือในเวลาที่พบกัน ถือเป็นมารยาทอย่างหนึ่ง ในอดีตส่วนใหญ่ จะมีแต่ผู้ชายเท่านั้นที่จับมือทักทาย แต่ในปัจจุบัน หญิงชายจับมือเป็นสิ่งที่พบเห็นกันได้โดยทั่วไป
Therefore, if you are introducing yourself to a visitor from a Western country, you should smile and extend your right hand. Take the other person's right hand firmly in yours and move your hand up and down slowly. Maintain eye contact and continue the handshake for about two to three seconds. Do not squeeze too tightly or shake your hand too vigorously. The handshake should finish as you finish introducing yourself.
ดังนั้น ถ้าคุณแนะนำตัวกับแขกที่มาจากประเทศตะวันตก ควรยิ้มแย้มและยื่นมือขวาออกไป จับกระชับมือขวาของอีกฝ่าย จากนั้นเขย่าขึ้นลงอย่างนุ่มนวล รักษาการประสานสายตา จับมือไว้สัก สองถึงสาม วินาที อย่าจับมือแน่นเกินไป หรือเขย่ามือแรงเกินไป คลายมือออกเมื่อแนะนำตัวเสร็จ
If you are uncomfortable shaking hands with another person, you can nod your head or bow slightly when you introduce yourself.
ถ้าคุณรู้สึกอึดอัดกับการจับมือผู้อื่น เวลาแนะนำตัว คุณสามารถใช้วิธีการก้มศีรษะหรือโค้งคำนับได้
Also, most people in the West do not give out their business cards the first time they introduce themselves. Instead, a handshake is considered more polite when first introducing yourself. Business cards are usually exchanged later.
นอกจากนี้ ชาวตะวันตกส่วนใหญ่จะไม่ให้นามบัตรตั้งแต่ตอนแรกที่พบกัน ในตอนแรกนั้น การจับมือเป็นการแนะนำตัวที่สุภาพมากกว่า ส่วนนามบัตรมักจะแลกเปลี่ยนกันในภายหลัง